ชื่อเตงนะคะ
ครับตึงน้อง
น้องชื่อเป็ดค่ะ
โอ้เคอลู เปโร
พูดได้ค่ะพูดตรงๆพูดตรงๆเลยเข้าใจไหมไม่ตรงนั้นพูดตรงมาเลย
ถ้าน้องอนุญาต พี่ จะพูดตรงๆพี่จะพูดแบบ ขึ้นเหยียบบนตีข้างเกย
ไอ้ไรเหล่าขึ้นเหยียบบนตีข้างเกย
คือไม่อมคอมให้
ไปคมไปคมว่ากูแล้วไป ไอ้ยะ
ไอ้ทำไมไม่ปะก็
อ๋อ
แม่เอ้ยแม่ คุมแก่ตาย
เลขไหนอะคะ
น้องจ๋าปีนี้เป็นผู้พับรัก
น่าสงสาร
ข้างร่างเลยก็ได้นะ ช่วยผักตุ้งจ้านอยู่
พูดได้พูดมาเลยค่ะ
น้องจ๋าพี่จะเปรียบหัวใจของพี่ เมื่อลูกมองเบานึ่งลูกที่วินลุด พลัดตรงกลางปืนทราย ได้รับความบอบช้ำ58% ตากแดดอยู่2 วันเดียวเอง 75% ตายโอ่งได้ แต่บังเอิญมีลมรัก ได้พัดผ่าน พาหัวใจลูกม่วงเบาอ่อนลูกนี้เตียวเกวงควางลอยตามลม ในขณะที่หัวใจลูกม่วงเบาลูกนี้ลอยเกวงควางเขาไม่ได้ลอยธรรมดานะจ๊ะ เขากำลังลอยไปและในตาของเขากำลังแควนหาปุกเกย บัดนี้เจอปุกเกยแล้ว เปิดคว้าตะนอง ลูกม่วงเอาลูกนี้ปลอมระเบิดที่ใจจิ้มลงไปในเคยเตือน
ตายร้อยหัวไปเลยไปจิ้มกันไปแล้ว
หน้าได้มึงอีจิ้มเคยก็แล้ว
แล้วเตงเตงมันออกสู้นาสู้แล้วมาสู้นา วันนี้เรานั่งน้ำตาเล็ด ลูละนุย เบอร์กินเม็ด ไม่รู้ไม่นึ่งอีพึ่งน้อย ไม่นึกทีเดียวลอตเตอรี่ออกกลับมาแล้วออกกลับไป น้ำตาไหลทางช่องตานี่ ลูละนุยเข้ามาทวงคาแช่ กูจึงแวมาด้วยน้ำตาไหลย้อย คิดพรือละนุ้ย ยืมเท่งสัก 200 ก่อน อ๋อ แล้ว แล้ว มึงแลที่เท่ง เท่ง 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 ออกให้ตายนี่ 050 กับ 50 นะ พอหันนี่กลับไปกลับมา ผิดตัวเดียวกูเบอร์ มึงไปซื้อ 504 ได้เลย ไม่ ซื้อ 405 เนี่ย ไม่ 515 ไม่ มันผิดตัวเดียวพรือ มึงซื้อไรเหรอ 77 ออก อ๋อ แล้ว 77 ออก แล้วมันผิดตัวเดียวพรือ แล้วกูซื้อตัวเนี่ย ผิดกี่ตัว เฮ้ย หนุ่ย กูบอกให้มึงฟัง คนเรานี่นะ ไอ้เรื่องการเขาว่าแล้ว ฟังพระอาจารย์ท่านสอน จะแข่งเรือแข่งพายแข่งกันได้ไม่ว่าหนุ่ย แต่เรื่องโชควาสนาอย่าแข่ง ซื้อเบอร์มั่งอาจารย์หนุ่ย ไม่รู้ซื้อได้ไหมเต้า กินทุกงวด งวดนี้ถูกแม่เฒ่ามาบอกให้ลูกเออ ว่าในควัน ออกเลยแม่เฒ่า 77 ออกลูกเออ เงียบไปบอกใครนะ กูกันตื่นกันตึงกันนี่ ตังค์ไม่บาทเดียว ถึงคิดพรือ แต่นั้นไปนั้นมาก็อีออกไปหลาด